ลูกค้าท่านไหนนะครับ <laughs> ติดต่อมาเลยครับพ่อบอกเบอร์หน่อย
090
090อะไรนะ
197
1 090 197นะครับ
3426
3426นะครับผมพี่แจ็คนะครับคุณพี่แจ็คนะครับ ติดต่อนานได้นะครับทั้งจุงทั้งดังเลยนะครับเอ้ย เป็นไงล่ะ หรือว่าจะเป็นลูกๆคนอื่นนะครับปอนภูวินเป็นไงล่ะโอ้โหมีหลายลูกมีลูกเยอะนะครับ นะครับ
ปวดหัว
ลูกค้าท่านไหนอยากจ้างนะครับ จุงดังปอนภูวินนะครับเอาพ่อมีลูกคนอื่นนะพ่อ
มีใครบ้างอ่ะคนนั้นถ่ายรูปแล้วมีใครอีก มีใครอีก
มี น้ำตาลทิพย์นารีนะครับ พี่น้ำตาลนี่คนนี้คนนี้แบบนางเอกเบอร์หนึ่งนะบอกเลย
อืม
เบอร์หนึ่งเลยที่สุดนะครับ นางเอกเบอร์หนึ่ง
อืม
ขายสวยอย่างเดียวนะ
อืม
บอกเลย
อืม
สวัสดีครับ Hi guys, it's long time to live. Yes sir, I just come out from like Versace event in the Paragon with my dad.
อืม
Dad. Yo, how are you? I'm fine guys. สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไลฟ์สดนะแต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไทย แต่ในไลฟ์สดเราไม่มีคนไทยนะ จริงๆนะ พ่อเห็นไหมมีปะ พ่อ confirm ให้หน่อยว่ามันไม่มีภาษาไทยเลย
มีแต่น้อยเออมีแต่ภาษาอังกฤษจริงด้วย
นี่เขาบอกว่าเขาจ้างเอ็ดเวิร์ดด้วย
อ๋อจ้าเอ็ดเวิร์ดน้องเอ็ดเวิร์ด
พ่อนี่พ่อผมบอกพ่อแล้วใช่ไหมว่าแบบพ่อแบบหางานอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ให้เอ็ดเวิร์ดเหรอ
แบบอาหารกบ
มันมี เขามีทำขาย
เขาไม่ทำไข่ คือ
เขาทำการตลาดไหมเขาทำการตลาดไหม
ผมจะบอกว่า คือฮะ คือเพื่อกบใช่ไหม
อืม
โอ้กบขายได้นะ
ไม่หมายถึงว่า
คือกบผมอะคือแบบผิว
อาหารกบอ่ะ
พรรณดีมากเลยนะกบผมอะแบบ
อืม เออ
ไม่มีสิวอะบอกเลย
เอาไหมพ่อดูตัวหน่อย
<laughs> อ๋อเหรอพ่อต้องดูตัวก่อนปะ
ฮะ
พ่อต้องดูตัวก่อน
เออขอดูตัวหน่อย
แบบผิวแบบ สว่างเลยอะเหลืองเหลือง สวัสดีครับอ๋อนี่มีคนไทยมาแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น สุขใจกับฉัน ชีวิตเธอเป็นอย่าง
ยังไง
คิดถึง อ้าย
บ้าง
บ่
โอ้โห
คิดถึงอ้ายบ้างบ่ ส่วนอ้ายก็คิดถึงเจ้าเจ้าเจ้านี่มันเหนื่อยใช่ไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน อยากให้เธอ ยิ้มได้เหมือนเก่า เหมือนที่ เฮาหากัน คือต่างชาติจะคิดว่าเพราะมากแต่คนไทยงงแล้วนะ
ไหนบอกว่าไปถ่ายรายการวันนี้มาแล้วเดี๋ยวจะง่วงไง
ฮะ คืออ๋อบอกไม่ได้ spoil ไม่ได้
รู้แล้วด้วยบอกว่าแค่ว่าไม่ได้บอกอะไรไงแต่ว่าไหนบอกว่าจะง่วงไงขึ้นรถน่าจะหลับ
อ๋อ อันเนี้ย ว่าอันนี้คือง่วงแล้วนะ คือผมไม่อยากง่วงเลยผมเลยแบบ ผมอยากแบบ ตื่นก็เลยไลฟ์สด <laughs> ครับผม Hi friends from Cambodia. Hi Hi 你好大家好大家好是大家好大家好นะครับ 你们可以叫我จง ชื่อจง的 Joong Archen จงอาเฉินครับ หลังจากนี้นะครับใครจะเรียกผมยังไงก็ได้นะจงก็ได้ หรือว่า จะเรียกเฉินก็ได้นะเพราะผมเปลี่ยนชื่อได้ปะ มันทันไหม
ไม่ทันแล้วคนจำได้หมดแล้วเนาะ
เหรอ
เนาะ
พี่เฉินได้ไหมพี่เฉินผมรู้สึกว่ามันเท่ดีนะ เฉินนะ ถ้าคุณคิดว่าชื่อเฉินมันเท่ให้กดหนึ่ง You guys can call me like whatever you guys want. Like actually I have the alternative to choose. First one is Jung, second one is Chen. Chen. So you can call my name. Call my name. Mahal kita, mahal kita guys, mahal kita.
โอเคครับทุกคนครับ ผมว่าเดี๋ยวรถก็หายติดละ กรุงเทพอะเนาะ
กรุงเทพเมืองสวรรค์
เมืองสวรรค์ <laughs> เนี่ยจริงๆไหมพ่อ กรุงเทพเมืองสวรรค์ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ สวรรค์สุดๆ เนี่ยครับสำหรับคนที่ถามว่าแบบพี่จุงชื่ออะไรคะ ผมก็จะตอบว่าพี่จุงชื่อเฉินอ่ะ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมไปทำงานต่อนะครับทุกคนครับ จริงๆก็ไม่ทำงานหรอกเขาเรียกว่าอะไร
มันก็เป็นส่วนหนึ่งในงาน
ส่วนหนึ่งในงานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำงานก่อนนะครับทุกคนครับ ก็จะบอกว่าที่ถึงทุกคนมากๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ไม่ได้ลงรูปบ่อย ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงรูปบ่อย เอาหมายถึงแบบรูปที่ถ่ายใหม่อย่างเงี้ยพอเข้าใจไหม
อ๋อโอเคเข้าใจครับ
เพราะว่าผม ทำงานด้วยอะไรด้วยใช่ไหม ก็เลยแบบไม่มีเวลาได้ออกไปถ่ายรูปสวยๆนะครับ
ไม่ต้องห้ามไปไหน
อะไรนะครับ
อ๋อหรือพับใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง คาดเบลต์ก่อน
อยากให้ลูกดันออกไปเพราะว่า
โอเคครับ อะไรพ่อ
ดัน ดันกระจก
อ๋อ ดันออกกระจกหน่อยโอเคครับ ครับผมทุกคนครับ รถพ่อมัน automatic อะ แบบ
มือเหมือนนวดล้วนๆเลย
เมนู <laughs> ครับผม
มือนวดล้วนๆเลย
บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อ๋อ เมื่อกี้ผมจะบอกอะไรนะ
จะบอกอะไรอ่ะ
ผมจะบอกว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมจะไม่ลงโซเชียล แต่ผมก็จะพยายามโซเชียลบ่อยๆนะครับอย่างเงี้ยด้วย เอาไว้ว่าเจอกันครับทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย